สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี ได้อนุมัติเงินกู้กองทุนสงเคราะห์เกษตรกร โครงการสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มเกษตรกร เข้าถึงแหล่งเงินทุนในการผลิตและการตลาด ให้กับกลุ่มเกษตรกร จำนวน 79 แห่ง รวมเป็นเงิน 51,240,000 บาท เพื่อเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการผลิตและการตลาด และสนับสนุนเงินกู้ยืมให้กับกลุ่มเกษตรกร เฉพาะที่ผ่านมาตรฐาน และให้มีเงินกู้ยืมใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในแต่ละปี ส่งเสริมเกษตรกรให้สามารถจัดหาปัจจัยการผลิตทางการเกษตร ที่คุณภาพและราคายุติธรรม ตรงตามความประสงค์ของเกษตรกรเอง เพื่อเป็นการลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกร รวมทั้งสร้างรายได้จากการรวบรวมผลผลิตเพื่อจำหน่าย หรือแปรรูปผลผลิตร่วมกัน สร้างโอกาสการเข้าถึงแหล่งเงินทุนให้กับกลุ่มเกษตรกร เพื่อร่วมกันแก้ปัญหา และสร้างความยั่งยืนในการเพิ่มทุนภายใน สร้างโอกาสในการทำเกษตรกรรม ส่งเสริมอาชีพเกษตรกรรมให้มีความยั่งยืน ส่วนใหญ่สมาชิกจะประกอบอาชีพทำนา และทำสวน สามารถสร้างรายได้จากผลผลิต และพัฒนาความเป็นอยู่ของสมาชิกให้มีชีวิตที่ดีขึ้น และบริหารจัดการกลุ่มเกษตรกรให้มีศักยภาพและความเข้มแข็งต่อไป